สวัสดีครับ อยู่กับผมแอดมินต้นนะครับ วันนี้จะพารีวิวเตียงนอนรุ่นดึงลอนเสริมปีกนะครับ เป็นไซส์ขนาด หก ฟุตนะครับ คุณลูกค้าเลือกวัสดุเป็นงานผ้ากำมะหยี่สีน้ำตาลนะครับ แล้วก็สั่งลิ้นชักด้วยนะครับ ปลายเท้า สอง ใบแบบนี้ หน้าลิ้นชักสั่งแบบเซาะร่องเรียบๆนะครับ เดี๋ยวผมปิดให้ดูนะครับ ลักษณะจะประมาณนี้ครับ เมื่อปิดหน้าลิ้นชักแล้วลักษณะจะประมาณนี้ครับ นี่ครับ นะฮะ แล้วก็คุณลูกค้าสั่งความสูงหัวเตียงนะครับ จากปกติรุ่นดึงลอนเสริมปีกสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซีเอ็ม คุณลูกค้าสั่งเหลือ หนึ่งร้อยสิบ ซีเอ็ม ขออภัยครับ สั่งเหลือ หนึ่งร้อย ซีเอ็ม ครับ ก็ความสูงจะประมาณนี้เมื่อเทียบกับรุ่น พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ตัวนี้นะฮะ เห็นไหมครับ สูง หนึ่ง เมตรครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพาไปดูตัวผ้าใกล้ๆครับ จะประมาณนี้ครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นงานผ้ากำมะหยี่สีน้ำตาลนะครับ นะครับ แบบนี้เลยนะครับ จะนุ่มมากนะครับ ถ้าหุ้มด้วยงานผ้ากำมะหยี่นะครับ ยังไงฝากผลงานรุ่นดึงลอนเสริมปีกเอาไว้ด้วยนะครับ ชอบขนาดกี่ฟุต ชอบวัสดุผ้าหรือหนังเลือกสีได้ทุกสีนะครับ inbox สอบถามทางแฟนเพจได้เลยหรือ ไอ จี TikTok ก็ได้นะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านครับ สวัสดีครับ